ย้อนเส้นทางรัก เป้ย ปานวาดกับ 5 หนุ่มคนดังที่คบหา แต่ละคนนั้นดีกรีไม่ธรรมดา จะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณบุตรปิยวุฒิไฮโซหนุ่มรุ่นพี่ เจ้าของนิตยสารไอซ์หลังเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับไฮโซเจ้าของนิตยสารไอซ์คุณบุตรปิยวุฒิมาได้สักพัก งานนี้ว่ากันว่านอกจากสาวเป้ยจะหลงคุณบุตรเอามากๆแล้ว เจ้าตัวยังแอบวาดฝันถึงขั้นงานวิวาห์กันเลยทีเดียว แต่ระหว่างทางที่คบหากันนั้น ทั้งคู่ก็มีปัญหาให้ปรับจูนกันอยู่หลายครั้ง ทั้งถอยหลังกลับมาตั้งหลักใหม่ ก้าวต่อไปเพื่อความสัมพันธ์คืบหน้า แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็แยกทางกัน หลังคบหากันมาร่วม 6 เดือน มาต่อกันที่คุณเต็มวุฒิสิทธิ์ อดีตนักร้องวง UST แทบไม่มีใครรู้ว่าทั้งคู่นั้นเคยคบหากัน แต่ก็เป็นการคบหากันในระยะเวลาเพียง 8 เดือนเท่านั้น ซึ่งในตอนที่คบหากัน ระหว่างนั้นก็เจอมรสุมข่าวโหมกระหน่ำเข้ามาอย่างหนัก แต่ก็กัดฟันผ่านพ้นมันมาได้ด้วยดี แต่สุดท้ายก็เกินจะทน เพราะฝ่ายชายถูกหนังสือพิมพ์บันเทิงชื่อดัง เขียนข่าวรุนแรง ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ และเป็นสาเหตุของการเลิกลา ยันไม่มีมือที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ถัดมาที่หนุ่มอา อานัทพล นักร้องหนุ่มเสียงดีจากเวทีเดอะสตาร์ หนุ่มอาเคยเป็นแฟนกับดาราสาวเซ็กซี่เป้ย ปานวาด แต่คบกันไปได้สักพัก สาวเป้ยก็ประกาศกลางอีเวนต์ว่าได้บอกเลิกกับหนุ่มอาไปเป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางกระแสข่าวละหองละแหง โดยสาเหตุเป็นเพราะฝ่ายชาย ยอมรับว่าคบกับสาวอื่น แถมยังมีกระแสข่าวว่าหนุ่มอาเดอะสตาร์นั้นควงสาวที่เชียงใหม่ ซึ่งฝ่ายชายเองก็ยอมรับแต่โดยดี และจบความสัมพันธ์รักครั้งนี้ลงไป ข้ามมาที่นักแสดงหนุ่มบิ๊กทองภูมิ หากย้อนกลับไปเมื่อตอนที่หนุ่มบิ๊กนั้นเข้าวงการมาในฐานะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง อยากได้ยินว่ารักกัน ไม่ทันไรก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับสาวเซ็กซี่รุ่นพี่เป้ย ปานวาดซะแล้ว แถมยังโชว์หวานควงกันออกงาน เดินจูงมือกันตลอดเวลา ความรักในตอนนั้นก็ดูเหมือนจะลงตัว แต่แล้วความรักก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน เมื่ออยู่ๆสาวเป้ยได้ออกมายอมรับว่าฝ่ายชายบอกเลิกเอง ยันไม่ต้องเคลียร์อะไร เผยความสัมพันธ์แค่เพื่อนร่วมโลกที่ดี ถือเป็นการจบความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก ปิดท้ายกันที่คุณป๊อปนิธิ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองแทบจะในทันทีสำหรับสถานะความสัมพันธ์หวานฉ่ำของนางร้ายซุปตาดีกรีตัวมัมคุณเป้ย ปานวาด กับสามีไฮโซป๊อปนิธิ หลังมีชาวเน็ตตาดีแอบไปสอดส่องอินสตาแกรมจนได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงว่าต่างฝ่ายต่างไม่กดติดตาม follow กันและกันเหมือนแต่ก่อน อีกทั้งภาพคู่ร่วมเฟรมก็หายเกลี้ยง ไม่เหลือแม้กระทั่งกลิ่นอายความหวาน แม้ว่าก่อนหน้านี้จะยังคงเห็นฝ่ายชายเข้ามาสาดคอมเมนต์แซวหยอกล้อคุณภรรยาออกสื่ออยู่บ่อยๆ ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เราก็คงต้องรอให้คุณเป้ย ปานวาดออกมาชี้แจง เปิดใจอัปเดตข้อมูลจากปากของเธอเองแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ